สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้เอามาให้ดังเนี่ย
กินกาแฟครับผม กาแฟสด
กาแฟสดครับ
ดิบ มันบ้าน
นี่ครับผม
เอาไปหมุนกระดูกเมื่อยแล้ว
มาพบปะหมูครับ
ถ่ายให้
มองไทยเลยมึงไทยมึงหมุนทางไหนเนี่ย
เออหมุนไปครับพี่น้อง
หมุนทางไหน บอกมึงกันไทยอะไรเลยไหมไทยแบบว่ามึงหันหน้ามาเออ
กะจีอัดดำเนินเรียงไปอยู่ละเอาสุหมอมสุมุม ตอนนี้เขากำลังบดกาแฟครับ อันนี้เป็นกาแฟเป็นเม็ดมาเบิ่งครับ อันนี้ผมขัวเองผมก็แล้ว ชื่อกาแฟก็ชื่อว่าผมตั้งชื่อว่ากาแฟผู้ให้ครับ เพราะว่าใหม่เนี่ยสุกเนี่ยบ่สุกเนี่ย
อันนี้เฮ็ดเพื่ออย่างไรครับท่าน
บดจากเม็ด
อ๋อ
บด จากเม็ดให้เป็นผงของมันดิบ
อ๋อ โอเคราคาเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย
อันใด
อันนี้ครับ
แนวบด คือเม็ด
อันนี้ครับเนี่ยแนวเฮ็ดแนวบุตร
บด แนวบดนี่ บางร้อยกว่าบาท200หาซื้อง่าย Shopee Lazada
เหมือนกันดิ
บดไปบดไป ต้มน้ำทาได้มัน
มันคือคนไรแล้ววะเนี่ย
บดไปเรื่อยจนกว่ามันสิเบา โอเคนั่นนะ ไปแนวของ เบิดแล้วนั่น
นี่ดิ ถ้ามีดิ
แม่น เอา กลับไป
ครับขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใดเนาะครับท่าน
บดแล้วก็สิ กันกาแฟครับ หรือเขาเรียกดิบ กาแฟดิบ อันนี้ก็
มสไปสนใจ inbox ได้เด้อ
อยากกินเปิดครับร้านขาย สั่งจองล่วงหน้า10 มื้อ จองได้แค่มื้อที่อยากขาย จองบ่ถึงมื้อบ่ขาย ขายมื้อละ5 แก้ว <laughs> คืออยู่ให้กินน้ำกูดอก
นี่ครับเบิ้งนะครับ
นี่เป็น นี่ครับ จากห้อง
อันนี้เรียกว่ากาแฟแท้เลยป่ะครับเนี่ย
กาแฟสดแท้ๆครับ
กาแฟสดแท้
กาแฟจาก ของไทยครับเป็นกาแฟ บอก น่าจะอาราบิก้า
โฆษณาเขาได้ด้วยครับ
เขาได้ก็ดีครับ ก็อยากอยู่ได้คือกันเริ่มสิอยู่บ่ค่อยได้แล้วล่ะ เอาละ อุ่นก่อนอุ่นวอร์ม
นี่ครับ
ครับ
เครื่องนี่แพงปานใดเนาะครับ
อันนี้200กว่าบาทอันนี้ก็200กว่าบาทอันนี้ก็200กว่าบาท
โอ้ถือคือตัวสั่น
แม่น
พอซื้อ
รวมๆแล้ว พัน อันนี้ก็300 300 200 200 200 200
อันนี้เป็นเม็ดหยังนะครับนี่
อันนี้ครับ
อันนี้ครับ
เม็ด อาราบิก้า
อาราบิก้า
จากดอยปางขอน
อันนี้
อันนี้สั่งมาเองสั่งมาขัว
ควายบ่ครับนี่
เองแม่นจากในดิบๆในแหลกๆมันยังในบะขาม
จาก
สีขาวๆดอก
น้ำผึ้งนี่มาอย่างครับน้ำผึ้งนี่
ใส่ครับเพิ่มความหวาน
โอ้เพิ่มความหวาน
ผู้มักหวาน
น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะ
น้ำผึ้งนี่ก็ไม่ต้องไป นำหายากดอก ซื้อเอานั่นในเซเว่น ปั๊บ ใส่ละกาแฟห่อนี่ ใส่ไป
กูให้มึง200เอาเซฟมามึงลงวินโดว์ให้กู
เออ
เออ อันแต่พออยู่ร้าน300ตอนนี้ นะครับเอากาแฟลงแล้วครับอันนี้ ใช่
ยังเริ่มการดิบครับ เทน้ำบัดแรกอะ40 ml แล้วก็ ทิ้งไว้อีก30วิ เพราะว่ามีแก๊สในกาแฟมันสิคาย นี่เป็นฟองปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดออก ไปแล้ว
นี่แหละครับเพราะเขาว่ากาแฟแท้ครับ
กาแฟไทยก็บ่แพ้ชาติใดครับ
โอ้โฆษณากาแฟทั้งที่ว่าเขา
ต้องเข้าแล้วล่ะรุ่นนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe ยูทูบเบอร์หมู่ผมด้วยเด้อครับ ซื้อสองซื้อบ้างได้ก่อน
ลาเอิร์ธ Channel ครับ
นะครับฝากนะครับ เป็นไงครับกิน
ได้กินบ่พี่น้อง
ถามมึง
กาแฟเนี่ยครับคือกาแฟ คือนั่นเลยเนาะคืออันหยังก็ล่ะกาแฟ
อเมซอนเด้อ
นะพึ่ง คือกาแฟแม่นทางออก กาแฟหยังวะคิดซื้อบอกแต่ว่าเคยได้ยินกินกาแฟแบบนี้อยู่
กาแฟสด
กาแฟสดปูตู้ เมื่อวานสิไปกินเมื่อนั้นสิไปกินปูตู้เนี่ยเจ้าคิดรถหนี ว่าแต่ไปกินอเมซอนจ่อย
พี่จ้อย
นี่นะครับพี่น้อง ตั้งแต่กินกาแฟมาเนี่ยกาแฟแพงสุดจักบาทครับแก้วแพงสุดนะครับ
โอ้ย กินอยู่เขาค้อแล้ว มาเท่าใดเอาให้เดา จอกส่ำนี้ล่ะ
200
180 อีหลี
โอ้
แบบ โอ้
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ ก็ตามราคา
อยู่เขาค้อ
มันขายวิวนำ ที่สุดอะ กาแฟหอม นี่ครับ คุณเอิร์ธ
ครับผม ขอบคุณครับ
ซิมซิม
สิซิมเบิ่งพี่น้อง
กดอัดไปนี่
เนาะ คนละ เบิ่งครับ แซ่บพี่น้อง รสชาติสิเป็นแบบว่า
ปลายเปรี้ยว
แม่นครับ ปลายเปรี้ยวครับ
กินง่าย บ่คือจั่งอเมซอน
กินง่ายครับพี่น้อง
มันบ่แหกคอ
ได้ครับ นี่ ต้องลองอีกแค่นึงครับ ก็สิรู้ ได้พี่น้องได้ นี่ คันยามมื้อเช้าเนี่ย คือสิสดชื่นเลยพี่น้อง ตื่นเช้ามาเนาะ
ดีดดง
ตื่นเช้ามาเฮ็ดกาแฟกิน โอ้ สุดยอด
แน่นอน แน่นอน
เด็ด นี่แหละครับ ถ้าขายนี่แก้วจักบาทเนาะครับ
คันผมก็สิขายบาง 40 50 นี่ละ ราคา
ราคาตลาดเนี่ยเนาะ
แม่น
ราคาตลาด
ราคาตลาดปกติ บ่กล้าเอานำแพงดอก ไทพี่น้องกัน
แม่น
ครับผม
นี่นะครับ
เหลืออีก สุดที่คันบ่ใส่น้ำแข็งมันสิพอดี
ฮ้อนก็ได้ กินเย็นก็ได้ เห็นบ่ครับ ฮ้อน กาแฟนี่